ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนนะครับ วันนี้สวนสะสมที่ปากช่องวังกะทะ นครราชสีมานะครับ วันที่สี่นะครับ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับเพื่อนๆเมื่อทุเรียนแตกยอดสวยๆอย่างนี้นะครับ ก็ต้องฉีดป้องกันนะครับ ฉีดป้องกันและรักษา โรคของเขาเอาไว้นะครับ เขตบ้านผมเองเนี่ยนะครับ ก็จะ ถ้าทุเรียนแตกยอดออกมาอย่างนี้ อันดับต้นๆเลยก็คือเพลี้ยไฟนะครับเพื่อนๆแล้วช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งด้วยก็เป็นหน้าที่เพลี้ยไฟจะค่อนข้างระบาดหนักนะครับ เขตบ้านผมโรคก็ยังจะไม่เยอะมากมายอะไรนะครับ ก็ป้องกันเพลี้ยไฟ เอาเพลี้ยไฟให้อยู่เท่านั้นทุเรียนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ครับกว่าจะทำให้ยอดงามยอดสวยได้อย่างนี้นะครับเพื่อนดูใบใบเก่าที่ลายๆนะครับ จากตอนที่ฝนตกหนักๆที่ว่าพายุหนักๆมานะครับ ใบก็จะลายอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ ก็มาดูแลเขาจนกว่าเขาจะแตกยอดใหม่นะครับ ดูแลประคับประคองให้เขาแตกยอดใหม่ๆออกมาได้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราเมื่อเขาแตกมาแล้วเราต้องรักษายอดตรงนี้เอาไว้ให้ได้นะครับ ก็คือการฉีด ยาฉีดยา อาบาเมกตินหนึ่งอาทิตย์เว้นนะครับหนึ่งอาทิตย์มาแล้วก็มาฉีดคิงพัดนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ถึงเวลาที่จะฉีดคิงพัดนะครับ เป็นสารชีวพันธุ์นะครับ ก็เป็นของคิงโชบุอีกตัวหนึ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์ของคิงโชบุอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ และการผสมอย่างไรฉีดอย่างไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าการทำอย่างไรนะครับครับเพื่อนๆครับผมก็จะใช้สองช้อนแกงตัวนี้นะครับสองช้อนโต๊ะช้อนสแตนเลสที่กินข้าวเรานะครับ ก็จะเอาละลายน้ำไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ครับแช่น้ำเอาไว้ก่อนประมาณสัก ครึ่งวันนะครับประมาณสักครึ่งวันก็จะฉีดช่วงที่อากาศเย็นๆนะครับ ช่วงที่ไม่มีแดดแล้วนะครับ ช่วงเย็นประมาณสัก อ่าห้าหกโมงเย็นนะครับ ตอนที่ไม่มีแดดแสงแดดแล้วนั่นเองนะครับ เนื่องจากถ้ามีแสงแดดเชื้อเขาก็จะอ่อนนั่นเองนะครับคือเชื้อก็จะแพ้แสงแดดนะครับ เชื้อจะอ่อน เพราะตัวนี้เป็นเชื้อชีวพันธุ์นะครับ เจ้าก็จะไปทำให้ พวกแมลงปากกัดทั้งหลายนะครับ เป็นโรคนะครับ เป็นโรคเป็นภัยแล้วก็ตายไปนะครับ นี่ใช้สองช้อนนี้นะครับ ต่อน้ำอันนี้ก็ประมาณสิบหกลิตรนะครับหนึ่งเป้สิบหกลิตร ใช้สองช้อนตัวนี้แช่เอาไว้โดยประมาณ แช่เอาไว้โดยประมาณสักครึ่งวันหรือวันหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็กรองนะครับกรองน้ำเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เดี๋ยวแช่ให้ได้ที่ก่อนนะครับแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่าของ คิงพัดนะครับของคิงพัดก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับของอาจารย์กฤษนะครับคิงโชบุนะครับนี่ครับ นี่ครับอาจารย์กฤษก็จะยืนยิ้มแต้อยู่นี่เองนะครับ นี่ก็เป็นอาจารย์ใหญ่ของ อ่าพวกเราอีกคนหนึ่งนะครับที่ วิธีการดูแลรักษาต่างๆแกก็จะมาบอกอยู่ตลอดนะครับ ก็จะมีไลฟ์สดวันอาทิตย์นะครับ อาจารย์กฤษคิงโชบุนะครับ ผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์แกอยู่สองตัวนะครับ เดี๋ยว มีสตังก็จะสั่งมาครบทุกตัวนะครับของคิงโชบุนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นสารอินทรีย์ชีวพันธุ์ แล้วก็จะใช้คู่กับสารเคมีไปนะครับ ผมก็ไม่เลือกอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆก็จะเลือกสองอย่างนะครับ เพื่อนๆก็ดูเอานะครับ ของใครเป็นอย่างไรแบบปลอดภัยอย่างไหนก็เอากันนะครับ ครับเพื่อนๆครับการปลูกทุเรียนมือใหม่นั้นต้องศึกษาหลายๆอย่างนะครับศึกษาและเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีก็ต้องปรับไปนะครับจะไปใช้แต่อย่างเดียวเลยหรือว่าจะใช้ ใครเขาว่าอะไรดีก็จะเอามาใช้ทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องศึกษาไปค่อยๆปรับไปนะครับผมเองก็ต้อง ในอนาคตก็ต้องมีนะครับมี อาหารทางใบมีการเปลี่ยนสูตรปุ๋ยบ้างนะครับแต่แต่อย่างไรเนี่ยผมก็จะลงทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าการกระทำแบบนี้การทำแบบนี้ดีไหมดีไหมนะครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่ผมเองเนี่ย โรคระบาดและก็แมลงต่างๆก็ไม่รุนแรงมากนะครับเพราะอยู่นอกจากเขตพื้นที่ห่างไกลเขตพื้นที่จะปลูกทุเรียนนั่นเองนะครับการดูแลทุเรียนการใช้ยาใช้ ปุ๋ยของผมก็จึง ไม่ไม่ค่อยจะเยอะเหมือนเขานะครับไม่ค่อยจะเยอะเหมือนสวนอื่นและอย่างหนึ่งก็ปลูกทุเรียนมาได้แค่ปีหน่อยๆเองนะครับเพื่อนๆก็ต่อไปก็จะต้องหานะครับเพื่อนๆต้องหามาปรับสูตรปุ๋ยบ้างใช้ให้ปุ๋ยทางใบบ้างนะครับตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่นะครับเพื่อนๆการใช้สารชีวพันธุ์นะครับสลับกับอะบาเมกตินก็จะทำให้ พวกแมลงพวกโรคแมลงต่างๆจะไม่ดื้อยานั่นเองนะครับถ้าว่าใช้แต่อย่างเดียวก็จะทำให้ดื้อยานะครับ บางครั้งจะใช้สาร เหมือนกับ ใช้สารเคมีแล้วก็สลับกลุ่มอย่างนี้เราก็ยังไม่เก่งนะครับยังยังไม่ยังไม่เก่งเราก็ยังหาซื้อยากนะครับเขตบ้านผม เพราะฉะนั้นผมจึงใช้สารเคมีสลับกับ คิงพัดนะครับเพื่อป้องกันการดื้อยาของเพลี้ยไฟหรือโรคแมลงต่างๆนั่นเองนะครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็นำมาเผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับคนไหนที่จะใช้ แบบเคมีแบบอินทรีย์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ดู YouTube นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นอย่างมากครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้สวนสะสมปากช่องโคราชสวัสดีครับ